สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคไปจ่ายตลาดมาค่ะ ในรอบครึ่งเดือนนะคะ ตลาดนัดหน้าอำเภอ ปรานบุรี หรือว่าตลาดนัดเดอะไนน์ค่ะเดอะไนน์ นี่นะคะ ได้มาหลายอย่างเลย ได้เยอะมาก <coughs> อันดับแรก ก็เป็นดอกบัวถวายพระ แล้วก็มะนาว มะเขือเปราะ มะนาวถูกแล้ว 20 บาทเยอะแยะเลย หน่อไม้ฝรั่ง ชะอม ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง หอมแขก พริกแห้ง กระเทียม กระเทียมกลีบใหญ่ ที่บ้านใช้กระเทียมกลีบใหญ่ พริกหนุ่ม พริกแดงค่ะ 20 บาท บรอกโคลี กะหล่ำปี กะหล่ำปีแบบหัวเบา เอาไว้ผัด หรือว่าจะเอาไว้กินกับน้ำพริกก็ได้ อร่อย อันนี้ ฟักทอง พันทองอำไพค่ะ แตงกวาค่ะ ลูกน่ากินมากเลย อ่อนๆ แล้วก็ขนมจีน ขนมจีนน้ำยา แกงเขียวหวาน ข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานน้ำผึ้ง 2 ฝัก 30 บาท ปลาเผา ปลานิลเผา ปลานิลเผาเกลือค่ะ ตัวละ 160อยู่ในนี้แหละ ไม่ได้เปิดให้ดูนะ นี่ค่ะ แล้วก็มีปลานิลสด ตัวละ 80 บาท ตัวเบ้อเร่อเลย อ้วนๆ แล้วก็อันนี้เป็นปลา คล้ายๆปลาสีกุลน่ะ แต่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก โลละ 100 ซื้อมาตัวหนึ่ง ไม่ถึงโล ตัวละ 80 บาท ที่ให้เขา หั่นเป็นแว่นๆเลย เป็นชิ้นๆอ่ะ เอาไว้แกงส้ม แกงป่าได้หมด แล้วก็ปลาทู ปลาทูโลละ 60 บาท ตัวเบ้อเร่อเลย ลูกสาวอยากกินต้มยำ จะเอาไว้ต้มยำ ไม่ทำ ยังไม่ทำปลาทูมัน เพราะว่าลูกสาวอยากจะกินต้มยำบ้าง ปลาทูมันกินยังเหลืออยู่2ตัว <laughs> เบื่อละ เปลี่ยนบ้าง วันนี้ไม่มีหมู ไม่ได้ซื้อหมู เพราะว่าหมูที่ซื้อมางวดที่แล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ยังอยู่ในตู้เย็น เปลี่ยนมากินปลาบ้าง เคียก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย